ฝั่งของพลังประชารัฐกันบ้างนะคะ ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ให้ไปถามเจ้าตัวเอง เพราะว่าพรรคเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แล้วก็รวมถึงไม่ได้มีปัญหาความระหองระแหง คือพอมันมีภาพแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็เกิดการตีความว่าเอ๊ะพรรคร่วมรัฐบาล จะมีการระหองระแหงกันเกิดขึ้นไหมแล้วก็ดูเหมือนว่าพรรคหลังๆนี้เนี่ยภูมิใจไทยก็อาจจะมีฤทธิ์มีเดชมากขึ้น จะเป็นการพยายามจะมาต่อรองหรือจะอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยมันก็ตีความในทางการเมืองได้หลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงพลเอกประวิตรกันเลยค่ะ
ไม่มี มันเป็นเรื่องของส่วนตัวมั้งผมก็ไม่รู้ ก็ต้องไปถามเขาดูนะ ไปถามเขาดู ไม่มีเคลียร์ ไม่มีแบบเรื่องอื่นเรื่อง
เป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะ
ส่วนตัว
ท่านรองคะข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะที่มีข่าวว่าท่านส่งสัญญาณไปยังลูกพรรคว่าให้เตรียมพร้อมสำหรับหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการยุบสภาเรื่องนี้ก็ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เอ๊ะ ก็มันครบปียังครบเทอมยังอ่ะ
ยังเลย
ยังไม่ยังมันก็ไม่มีอะไรเลยว่าไปเองทั้งคุณว่าเองคุณเขียนเองนั่นน่ะครบเทอมมันกี่ปีอ่ะ ก็ครบเทอมก็กี่ว่า
ข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริง
ไม่มีเลย คุณเขียนเองเท่านั้นน่ะ
แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอม4 ปีเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ก็มันครบเทอมมันเท่านั้นใช่ไหม ครบเทอมมันเท่าไหร่ ครบเทอมก็4 ปี
ท่านรองคะในฐานะที่เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะคะมีความมั่นใจไหมคะว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมโดยที่ไม่มีการยุบสภามาก่อน
แต่นั้นการข้างหน้าผม คิดคนเดียวไม่ได้หรอกต้องคิดกันหลายๆพรรคนะหลายๆคนนะ ว่ามันมีความเหมาะสมขนาดไหน สถานการณ์มันยังไงไม่มีไม่เรื่องไปดูเดินใครเขาเป็นคนคิดเองนั่นแหละคุณคิดไปเองนั่นน่ะ
คุณคิดไปเองนะคุณนันที <laughs> คือ
นี่ไม่ได้คิดไปเอง
เออ คือประเด็นเนี่ยประเด็นแบบเนี้ยบรรยากาศเนี้ยก็เลยคือนักข่าวก็อดไม่ได้ไงที่จะสงสัยหรือจะคิดแบบไอ้แบบนี้มันเป็นสัญญาณ จะยุบสภาไหมเพราะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยดูไม่ค่อยเป็นเอกภาพไม่ค่อยสามัคคีกันเลยเนี่ยนะ
แล้วยังไงดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมันจะไปเกิดการยุบสภากันเกิดขึ้นไหมคะ
ก็นี่ไงผมก็ฟังทางท่านรองประวิตรบอกว่าคุณคิดไปเองมันต้องอยู่ครบเทอมสิมีอะไรก็ต้องคุยกัน
อ๋อครบเทอมคือกี่ปีคะเนี่ย
4 ปีเลยดิเหลืออีกปีเกือบเหลือเกือบ2
อ๋อ
ปี
คือจะอยู่ให้ครบเลยใช่ไหมคะ
อ่าประมาณนั้น
จะไม่รอจังหวะยังไงแล้วก็ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้มันการข้างหน้าเป็นเรื่องของการข้างหน้าที่ต้องบอกอย่างนี้นะ
อ๋ออันนี้ที่ตอบแทนพลเอกประวิตรเลยนะเนี่ย
ไม่ผมจำได้ผมก็ฟังพร้อมกับคุณนี่แหละ
<laughs>